สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบีจะมาสอนทำกรอบข้อความนะคะ เน้นส่วนที่สำคัญนะคะ เพื่อที่จะดึงดูดสายตานะคะ ให้คนเห็นในสิ่งที่เราต้องการค่ะ ให้เราเข้าไปในแกลเลอรี่นะคะ เพื่อที่จะทำการแก้ไขภาพค่ะ ให้เราเลือกภาพที่เราจะต้องการเน้นข้อความนะคะ แล้วไปที่คำว่าแก้ไขค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สังเกตนะคะ ปุ่มจุดสามจุดด้านล่างนะคะ ให้เรากดเข้าไปได้เลยค่ะ จะเห็นคำว่าทำเครื่องหมายนะคะ ให้เรากดเข้าไปค่ะ ก็จะข้างล่างนะคะ ก็จะมีเมนูให้เรานะคะ สังเกตตรงที่เป็นเครื่องหมายบวกค่ะ ให้เรากดเข้าไปเลยนะคะ เลือกกรอบที่เป็นสี่เหลี่ยมค่ะ อ่า ตรงนี้นะคะ ตรงจุดสีดำๆนะคะ คือสีของขอบ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนนะคะ ให้เรากดเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกสีที่เราต้องการ ตรงนี้นะคะ เราสามารถเลื่อนให้เล็กนะคะ หรือต้องการกรอบใหญ่นะคะ เราก็ใช้นิ้วของเราเนี่ยค่ะ ไปจิ้มตรงที่เป็นจุดสีน้ำเงินนะคะ แล้วเราก็ลองเลื่อนดูนะคะ เราก็จะได้กรอบนะคะ ตามที่เราต้องการ หากเราอยากได้กรอบใหม่นะคะ กดเข้าไปให้ขึ้นคำว่าลบ แล้วก็สร้างซ้ำนะคะ เป็นการ Copy อ่า เราจะได้ไม่ต้องวาดใหม่นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยค่ะ สามารถเปลี่ยนสีได้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็อาจจะทำเอาไว้ปิดชื่อ เอาไว้ปิดบาร์โค้ดก็ได้นะคะ แล้วเราก็ยังสามารถที่จะแบบย่อขยายได้นะคะ อันนี้เราก็ทำการสร้างมาอีกหนึ่งกรอบนะคะ เพื่อที่จะให้สีกรอบนะคะ ดูโดดเด่นนะคะ มีลวดลายนะคะ แล้วก็ใช้สีที่แตกต่างกันไป การที่เราทำภาพแบบนี้นะคะ จะทำให้คนที่ดูนะคะ สามารถเห็นเลยค่ะ แบบไม่ต้องไล่สายตาอ่านเลย มันจะทำให้การสื่อสารนะคะ ที่เราอยากจะสื่อสารกับคนดูอะค่ะ ตรงจุดเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยอยากจะให้เขาเห็นรายได้ของเราเนี่ยค่ะ แล้วก็มาครอบเนี่ยนะคะ เราก็ได้แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ